โบสถ์สวยๆพอพอเลิกไปแล้วสักปีสองปีเป็นที่อยู่ของนกพิราบแต่อาตมาไม่เอาเราต้องทำที่ประทับพระเจ้าให้ศิวิไลและให้คนเข้ามาทุกวันใต้โบสถ์อาตมาจำลองลูกนิมิตเป็นหยกนี่ปรากฏว่าคนอยากจะมาดูลูกนิมิตหยกในสมัยพุทธกาลการลอดใต้โบสถ์ไม่มีแน่เรามาประยุกต์ให้คนทำความดีเพราะว่าชาวพุทธเนี่ยจะชอบกิจกรรมในช่วงอะไรมันจะมาประเสริฐเท่าตรงที่เดินสามรอบแล้วโยมจิตมันสว่างจิตมันต้องการรับบุญนะลูกหลานก็เข็นสามรอบแกก็สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนแกมารอดสามวันอีกเจ็ดวันก็มาแกเดินได้อะ โบสถ์หลังนี้เริ่มวางศิลาฤกษ์ปีสามสิบแต่ว่าก่อนจะวางศิลาฤกษ์เนี้ยธรรมดาอาตมาก็จำพรรษาอยู่ที่บนกุฏิหลังใหญ่นะอาตมาก็ถือว่าเราจะมาสร้างโบสถ์งบประมาณตั้งหลายสิบล้านอาตมาก็เลยบอกพระทั้งหลายว่าผมจะมาทำความเพียรสร้างบารมีก็เลยไปปักกฎอยู่ท้ายวัดตรงท้ายป่าช้าแถวบ้านก็ค้านตรงนั้นผีดุน้องพ่อนะบอกจะมาขอบารมีสร้างโบสถ์เขาก็ให้ก็ให้ปักกฎการอะไรว่ามาเถอะคืนนั้นก็ไปปักกฎก็มีแหละมีคนมาเยี่ยมนะคนในยามราตรีมาเยี่ยมเราก็รู้อะแต่เราก็แผ่เมตตาไปมาช่วยกันสร้างโบสถ์นะ เช้าขึ้นมาโยมก็บอกท่านรู้ไหมว่าเมื่อคืนเนี่ยติดกับหลวงพ่อเลยนะมันมีไฟเป็นสีทองขึ้นโอ้ เราเนี่ยปลื้มใจเลยเนี่ยมันเป็นปลื้มใจเลยว่าเราต้องสร้างโบสถ์สำเร็จแน่เทวดาต้องช่วยเรา ก็เลยลงมือตอกเสาเข็มปีสามสิบแล้วก็ทำเรื่อยมาแล้วก็เลยไม่กลับมาอยู่ที่บนกุฏินะอยู่ตรงนั้นตลอดเลยปลูกกระท่อมมุงจากปีเดียวมันก็แย่แล้วมันก็เป็นรูทะลุโวญาติโยมมาเห็นเขาพ่ออยู่ได้ไงเอ้าอาตมาเป็นพระธุดงค์เก่าโยมเท่านั้นล่ะโยม รับหน้าบ้านรับไอ้นอนรับไอ้นี่มันเจริญเติบโตอย่างปาฏิหาริย์เลย ย้ายจากที่ศาลาที่ปลูกไว้มันมันพังอ่ะก็เลยย้ายมาอยู่ใต้โบสถ์ตั้งกติกาว่าถ้าไม่ปิดทองลูกนิมิตเมื่อไหร่จะไม่ขึ้นชาวบ้านก็ยิ่งศรัทธานะมาอยู่ใต้โบสถ์อยู่เป็นสิบปีมันเงียบอ่ะเราก็มีเวลาจะปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนาได้เต็มที่ไงเพราะนี่คือความเป็นมาที่นั่งใต้โบสถ์เนี่ย วัดอินทรามเนี่ยลงทุนสร้างโบสถ์หินอ่อนหลังเนี่ยน่าจะเกินสามสิบล้านแล้วเราก็มามองว่าประโยชน์มันน่าจะใช้สอยได้ทุกวันทุกคืนไม่ต้องรอให้พระมาบวชแล้วเราจึงจะเปิดโบสถ์เนี่ยพอปิดทองลูกนิมิตแล้วก็คือปิดวัดเลยโบสถ์สวยๆพอพอเลิกไปแล้วสักปีสองปีเป็นที่อยู่ของนกพิราบทำความสกปรกเต็มเลยแต่อาตมาไม่เอาเราต้องทำที่ประทับพระเจ้าให้ศิวิไลและให้คนเข้ามาทุกวันข้างบนก็สวยนะโยมข้างล่างก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเข้ามาแล้วให้ศักดิ์สิทธิ์นะโยม ใต้โบสถ์อาตมาจำลองลูกนิมิตเป็นหยกนะโยมไปซื้อหยกจากแม่สายมาปรากฏว่าคนอยากจะมาดูลูกนิมิตหยกรถเนี่ยมันติดเป็นพระรามสองเลยยิ่งกับปัจจุบันนี่โยม ในสมัยพุทธกาลการลอดใต้โบสถ์ไม่มีแน่เรามาประยุกต์ให้คนทำความดี ถ้าเราจะบอกเอาความดีไปยื่นให้เขาเฉยๆเนี่ยเขาไม่รับหรอกเหมือนเอาปลาสดไปให้เขาเนี่ยเราต้องเอาปลาปิ้งทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเขาเขาถึงจะรับอันนี้ก็เหมือนกันแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆโยมเข้าโบสถ์เขาไม่รู้จะทำอะไรมันจะเกิดความขลังตรงไหน เพราะว่าชาวพุทธเนี่ยจะชอบกิจกรรมการลอดโบสถ์มาประยุกต์เมื่อสมัยรัตนโกสินทร์นี่แหละรุ่นปู่ย่าตาทวดนี่ทำแล้ว มาลอดโบสถ์เนี่ยมาถึงมาเดินลอดไม่ใช่แล้วจะมีเขียนเป็นคาถา ง่ายๆอ่านง่ายๆแล้วก็สวดเสียงดังไปเลยเวลาเดินไปก็หายใจเข้าพูดหายใจออกโทเดินไปให้ครบสามรอบมันเป็นกุศลแล้วบทสวดมนต์นี้ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าสวดไปแล้วเนี่ยแม้แต่เทวดาเองก็ยังเลื่อมใสศรัทธาเลย คือเข้าไปในโบสถ์ปุ๊บเนี่ยอันดับแรกจะตัดความตระหนี่ต้องตักบาตรข้าวสารก่อนสตางค์ไม่ต้องแล้วแต่จะให้ข้าวสารนี่อย่าไปเลี้ยงพระเลี้ยงเณรเลี้ยงคนยากคนจน
อันนี้ข้าวสารเราจะไปทำบุญในเรื่องของการตักบาตรทำบุญประจำวันเกิดพร้อมใบโพธิ์หนึ่งใบข้าวสารที่เราหยิบมานะเราใส่ไปเลยสมมติเราเกิดวันอาทิตย์ก็ใส่แบบนี้ใส่ไปเลยนี่คือการตักบาตรข้าวสารประจำวันเกิด ตรงนู้นวันเกิดละตรงนี้คือปีเกิดอันนี้คือการทำบุญประจำปีเกิดของเรา จุดนี้สำคัญพระประจำวันเกิดสมมุติว่าเกิดวันอังคารหยิบมาเลยหนึ่งองค์เมื่อหยิบพระประจำวันเกิดแล้วเราก็มาหยิบแผ่นมนต์คาถาตรงนี้แล้วก็อย่าลืมดอกไม้แล้วก็ไหว้พระประจำวันเกิดไปด้วยแล้วก็เดินวนไปสามรอบ
ในช่วงอะไรมันจะมาประเสริฐเท่าตรงที่เดินสามรอบแล้วโยมจิตมันสว่างจิตมันต้องการรับบุญนะผู้ให้ประเสริฐเต็มผู้รับก็เต็มใจรับมันได้บุญตรงนี้นะโยม แล้วเราก็ไม่น่าจะเชื่อแต่มันก็ต้องเชื่อโยมเนี่ยแกนั่งวินแชร์มาเลยนะโอ้ยฉันแย่ๆบอกโยมทำที่ตามอาจารย์บอกลูกหลานก็เข็นสามรอบแกก็สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนแกมารอดสามวันอีกเจ็ดวันก็มาแกเดินได้อะ
ก็รู้สึกแปลกๆขนลุกดีเดินไปแล้วรู้สึกดีรู้สึกชาไปหมดชาก็เดินท่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆชาช่วงขาขาขามีปัญหาอย่างนี้ ก็ให้ลองมากันนะครับเชื่อไม่เชื่อแต่ต้องมาลองลองมาดู
รู้สึกสบายใจค่ะ เหมือนแบบมีบทสวดมีอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าจิตใจมันมันโล่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มีสติให้เราอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำให้เราแบบเออโฟกัสกับปัจจุบัน
เป็นการมาชำระจิตทางโลกโอ้โหมันก็เรื่องนั้นเรื่องนี้มาจำจิตว่างอิติปิโสภควาเรื่อยไปมันเกิดจิตมันนิ่งมันแก้ได้นะแก้ที่จิตจิตมันเป็นนายกายมันเป็นบ่าวนั่นนี่คือความเชื่อของพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าเนี่ยที่เขาทำแบบเอาไว้เป็นนโยบายว่ามาเถอะไม่ได้ผิดอะไรหรอกมาเถอะอยู่ที่ใจ จากนั้นก็ไปปิดทองหลวงพ่อรวยไปปิดทองลูกนิมิตหยกไปปิดทองพระประจำวันทั้งเจ็ดวันมันมีความสุขนะมันได้มีกิจกรรมต่อเนื่องหมายว่าเราย่นจากที่มันเยอะๆเหมือนกับพระเจ้าแปดหมื่นธรรมขันธ์จำไม่ไหวแน่ย่นเหลือสามละชั่วทำดีทำใจไม่ให้เศร้าหมองแล้วลดเหลือสองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วลดให้เหลือหนึ่งไม่ประมาทไม่ประมาทที่อย่างเดียวเหลือหนึ่งเดียวเนี่ยโยมจะไปไหนก็สบายแล้วฉันปิดทองพระประจำวันมาแล้วฉันฉันตักบาตรข้าวสารมาแล้วกลับไปมีซอรี่เรื่องเล่าก็ไปขยายต่อต่อคนก็มา คนโบราณที่เขามั่นคงในพระศาสนาเขาถือศีลนะดังนั้นคำว่าศีลห้าเนี่ยพารวยถ้าคุณไม่มีศีลเนี่ยคุณพาจนห้าข้อเนี่ยพระเจ้าวางหลักไว้เพื่อป้องกันประกันชีวิตเราเลยละเนี่ยไม่ให้เราประมาทแล้วเราจะไปโทษใครเลยเราทำตัวเองมันจะดีหรือชั่วมันจะสูงจะต่ำอยู่การทำตัวของเรานี่แหละ การทำงานให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมมันมีอยู่ห้าเรื่องเรื่องที่หนึ่งต้องสร้างทุนทุนไม่ใช่เอาเงินมาสร้างนะโยมสร้างทุนภายในก่อนศีลดีสมาธิเกิดปัญญาแจ้งเมื่อมีทุนปั๊บลงมือทำทันทีอย่ารอใครเมื่อทำแล้วต้องทำงานกันเป็นทีมร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมลงมือทำร่วมแก้ปัญหาในที่สุดมันก็ร่วมรับผลประโยชน์เมื่องานมันสำเร็จเนี่ยมันก็ happy ข้อที่สี่ต้องมีทอทหารอดทนต้องทำต่อเนื่องแล้วข้อสุดท้ายปัญญาปัญญาของในทางโลกก็คือต้องใช้ระบบ ไอ ที เทคโนโลยีมันอยู่ที่องค์ความรู้ห้าประการนี่แหละโยมมีทุนลงมือทำทำเป็นทีมทอทหารอดทนแล้วก็ ไอ ที